สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจที่เราคัดสรรมาให้ครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง สอง แนวคิดสำคัญจากหลักสูตรเอ่อ จี อี หนึ่งสามแปด ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับธุรกิจกัน นั่นก็คือการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking กับอีกอันคือการศึกษาความเป็นไปได้ทางธุรกิจ หรือ Feasibility Study ครับคำถามตั้งต้นของเราวันนี้ก็คือทำยังไงให้ไอเดียดีๆ ที่แบบมันตอบโจทย์คนเนี่ยกลายเป็นธุรกิจที่ไปรอดได้จริง ๆ เป้าหมายคือดึงเอาแก่นความรู้ที่ใช้ได้จริงเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยากสร้างนวัตกรรม อยากแก้ปัญหา หรือว่ากำลังคิดจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม เนื้อหาก็มาจากเอกสารประกอบการสอนในชั้นเรียนนี่แหละครับ เราจะมาดูกันว่า สอง เครื่องมือเนี้ยมันทำงานร่วมกันยังไงนะ เพื่อเปลี่ยนไอเดียให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ เอาละงั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ก่อนเลยดีกว่าครับ การคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking ว่ามันคืออะไร แล้วมันทำไมมันถึงสำคัญครับ
ค่ะ การคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking เนี่ย ถ้าพูดถึงหัวใจสำคัญเลยนะคะ มันคือกระบวนการแก้ปัญหา โดยเอาคนหรือผู้ใช้เป็นศูนย์กลางค่ะ คือไม่ใช่เริ่มจากเทคโนโลยีหรือตัวผลิตภัณฑ์ที่เราอยากทำนะ แต่เริ่มจากความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยว่า ความต้องการ ปัญหา หรือแม้แต่ความรู้สึกของผู้ใช้คืออะไร เพื่อที่เราจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ที่มันไปตอบโจทย์เขาได้จริงๆอะค่ะ มีแนวคิดที่น่าสนใจนะคะ จากคุณทิมบราวน์ที่ ไอ ดี โอ เขาบอกว่า Design Thinking คือการหาจุดสมดุลระหว่างเอ่อสิ่งที่คนต้องการจริง ๆ กับสิ่งที่เทคโนโลยีมันทำได้ แล้วก็สิ่งที่ธุรกิจจะอยู่รอดได้ด้วยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจนะ แต่ส่งผลถึงระดับประเทศได้เลย อย่างที่ผู้นำสิงคโปร์เคยพูดไว้ ว่าแนวคิดนี้เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยยกระดับประเทศเขาขึ้นมา ถ้าจะให้เป็นสูตรสั้นๆจำง่าย ๆนะคะ ก็คือ pain point ปัญหาที่เราไปเจอมา บวกกับ design thinking กระบวนการคิดแบบนี้ มันจะนำไปสู่ innovation หรือนวัตกรรมได้ค่ะ มันเหมือนช่วยให้เรากล้าลองทำสิ่งใหม่ ๆ มากขึ้น ลดความกลัว แบบกลัวทำไปแล้ว ไม่มีใครสน กลัวทำแล้วไม่ได้อะไร หรือกลัวว่า เฮ้ย ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
อื้อหือฟังดูเป็นกรอบความคิดที่ช่วยปลดล็อกความกลัวได้ดีเลยนะครับเนี่ย แล้วถ้าจะลงมือทำจริงๆเหรอครับเอ่อกระบวนการมันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะจะมี ห้า ขั้นตอนค่ะ คือ empathize หรือการเข้าใจปัญหา define คือกำหนดปัญหาให้ชัดเจน ideate การระดมสมอง prototype สร้างต้นแบบ แล้วก็ test คือการทดสอบค่ะ แต่ว่านะคะที่สำคัญคือมันไม่ใช่แบบสูตรสำเร็จที่ต้องทำเรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป๊ะๆนะคะ เราสามารถกระโดดข้ามขั้นได้ หรือย้อนกลับไปทำซ้ำขั้นก่อนหน้าได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เหมือนเป็นการเดินทางที่แบบวนไปวนมาเพื่อหาคำตอบที่ดีที่สุดนะคะ
อ๋อ คือยืดหยุ่นได้ตลอด
ใช่ค่ะ ยืดหยุ่นได้เลย ขั้นแรกนะคะ empathize หรือการทำความเข้าใจเนี่ย อันนี้คือหัวใจเลยค่ะ คือการพยายามเข้าไปนั่งในใจของผู้ใช้ให้ได้เลย เข้าใจทั้งสิ่งที่เขาพูดออกมา แล้วก็สิ่งที่อาจจะเป็นความต้องการลึกๆที่ซ่อนอยู่ ทำได้หลายวิธีนะคะ เช่นไปสังเกตพฤติกรรมเขาจริง ๆ เลย observe
สังเกตเฉยๆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หรือจะพูดคุยสัมภาษณ์ interview ก็ได้ หรือแม้กระทั่งลองไปใช้ชีวิตแบบเขาดูเลย immerse นะคะ มีเทคนิคหนึ่งที่เอ่อมีประโยชน์มากในการเจาะลึกนะคะ คือ five whys หรือการถามทำไมซ้ำๆห้าครั้ง อันนี้มาจากโตโยต้าเลยนะ เขาพบว่าการถามแบบนี้ช่วยให้เจอต้นตอของปัญหาจริง ๆ ค่ะ อย่างตัวอย่างในเอกสารที่เห็นภาพชัดมากคือ คนบอกว่าไม่มีเงินเก็บ ถามทำไมครั้งแรกอาจจะตอบว่า อ๋อ เงินเดือนไม่พอใช้
ครับ
ถามต่อทำไมไม่พอใช้ล่ะ อาจจะเจอว่าต้องไปสังสรรค์กับเพื่อนบ่อย ถามต่ออีกแล้วทำไมต้องไปบ่อยขนาดนั้น อาจจะเจอว่า อ๋อ เกรงใจเพื่อนปฏิเสธไม่ค่อยเป็น ถามไปเรื่อยๆ จนอาจจะพบว่ารากของปัญหาจริง ๆ คือขาดทักษะการสื่อสาร เพื่อปฏิเสธอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือนน้อยอย่างเดียว
โห อันนี้สุดยอดเลย จากปัญหาการเงินกลายเป็นปัญหาทักษะการสื่อสารไปได้เลยนะครับเนี่ย นี่คือความน่าทึ่งของการพยายามเข้าใจให้ลึกจริง ๆ นะครับ แล้วการเข้าใจแบบนี้มันนำไปสู่อะไรที่เป็นรูปธรรมได้บ้างครับ
ก็นำไปสู่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดไงคะ อย่างกรณีของ จี อี Healthcare ที่เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ มันน่ากลัวสำหรับเด็กๆ ทีมงานเขาไม่ได้แก้ที่ตัวเครื่องจักรโดยตรงนะ แต่เริ่มจาก empathize ความรู้สึกของเด็กก่อน แล้วก็เปลี่ยนประสบการณ์ทั้งหมดเลย ให้เหมือนเป็นการผจญภัยในยานอวกาศแทน มันก็ช่วยลดความกลัวได้เยอะมากค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลย
หรือเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ อย่างการออกแบบกระเป๋าสตางค์ให้เพื่อนเนี่ย ก็ต้องเริ่มจากการคุยกับเพื่อนก่อน ว่าเขาใช้ชีวิตยังไง ปกติเก็บอะไรบ้างในกระเป๋า ไม่ชอบอะไรในใบเก่า เพื่อให้เราเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่เราคิดไปเองว่าเขาต้องการอะไรนะคะ
ครับครับ
พอเราได้ข้อมูลจากการ empathize เยอะแยะแล้วใช่ไหมคะ ก็มาถึงขั้น define คือการกลั่นกรองข้อมูลทั้งหมด สังเคราะห์ออกมาเป็นปัญหาที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจงมาก ๆ เหมือนเป็นการตั้งโจทย์ให้ถูกต้องอะค่ะ เพราะถ้าเราตั้งโจทย์ผิดตั้งแต่แรกเนี่ยคำตอบที่ได้ก็อาจจะไม่ช่วยอะไรเลย มีคนเคยบอกไว้นะคะว่า ข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุด ไม่ใช่การตอบผิด แต่อันตรายจริง ๆ คือการถามคำถามผิด ดังนั้นการ define นี่สำคัญมากค่ะ
อืม จริงครับ
นี้เน้นปริมาณก่อนคุณภาพนะคะ คิดออกมาให้เยอะที่สุดเลยค่ะ บ้าบอแค่ไหนก็ได้อย่าเพิ่งไปตัดสินกัน มีเทคนิคอย่าง yes and คือพอมีคนเสนอไอเดียมา เราก็รับฟังแล้วช่วยต่อยอด ไม่ใช่บอกว่าไม่ได้หรอกหรือแต่ว่าเหมือนที่อีลอน มัสก์ชอบทำคือรับฟังแล้วก็ต่อยอดความคิดไปเรื่อยๆ กฎเหล็กของขั้นตอนนี้คือ เปิดใจให้กว้าง ส่งเสริมไอเดียแปลกๆ ใหม่ๆ แล้วก็ต่อยอดความคิดกันไปค่ะ
โอเคครับ พอเรามีไอเดียกองโตเลย ทั้งที่ดูเข้าท่าบ้าง ดูแบบหลุดโลกไปเลยบ้าง ปนๆกันไป แล้วจะทำยังไงต่อครับ จะเริ่มคัดเลือกหรือว่ายังไงดีครับ
ยังไม่ถึงขั้นคัดเลือกแบบจริงจังค่ะ แต่เราจะไปสู่ขั้น prototype หรือการสร้างต้นแบบอย่างรวดเร็ว แล้วก็ต้นทุนต่ำๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเลยนะคะ อาจจะเป็นแค่ภาพวาด แบบจำลองที่ทำจากกระดาษหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ก็ได้ จุดประสงค์หลักของขั้นตอนนี้คือ สร้างเพื่อให้คนอื่นดู แล้วให้ความเห็นกลับมาค่ะ to get feedback นั่นเอง มันคือการทดลองไอเดียแบบเร็วๆ เพื่อดูว่า เอ๊ะ มัน work ไหมควรปรับตรงไหนต่อ อะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ สร้างมาเพื่อรับ feedback โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ ตัวอย่างที่คลาสสิกมาก ๆ เลยนะคะ คือ Dropbox ตอนแรกเนี่ยผู้ก่อตั้งเขายังไม่มีผลิตภัณฑ์จริงเลยนะคะ แต่เขาทำเป็นวิดีโอ prototype ง่าย ๆ โชว์ว่าเออมันจะทำงานยังไงนะ แล้วก็เอาไปโพสต์ในเว็บบอร์ดของกลุ่มคนเทคโนโลยี Hacker News นะคะ ผลคือ โอ้โห คนแห่ลงทะเบียนรอใช้ถล่มทลายเลย จาก ห้าพัน คนกลายเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน คนในคืนเดียว
โอ้โห สุดยอด
นี่คือบทเรียนสำคัญเลยค่ะว่า prototype ที่ดีเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้งานได้จริงก็ได้ แค่สื่อสารคุณค่าของไอเดียให้ชัดเจนกับกลุ่มเป้าหมายที่ใช่ ก็สามารถทดสอบตลาดได้แล้ว โดยที่แทบไม่ต้องลงทุนสร้างของจริงเลยค่ะ
นั่นเป็นวิธีทดสอบไอเดียที่ฉลาดมาก ๆ เลยครับ ไม่ต้องรอสร้างจนเสร็จ ก็พอจะรู้แล้วว่ามีคนต้องการหรือเปล่า แล้วขั้นตอนสุดท้ายล่ะครับ คืออะไรครับ
คือ test ค่ะ หรือการนำต้นแบบที่เราสร้างขึ้นเนี่ย ไปทดสอบกับผู้ใช้ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ ย้ำว่าผู้ใช้ตัวจริงนะ ไม่ใช่ทดสอบกันเองในทีม
ครับครับ
หลักการคือให้ผู้ใช้ลองเล่น ลองใช้ แล้วเราก็คอยสังเกตแล้วก็รับฟังเงียบๆ ไม่ต้องไปชี้นำเขา อาจจะขอให้เขาช่วยพูดความคิดออกมาดังๆ think aloud ว่ากำลังคิดอะไรรู้สึกยังไงตอนใช้นะคะ เราก็จดบันทึก feedback ทั้งหมด แล้วนำกลับมาปรับปรุงต้นแบบของเรา แล้วก็อาจจะเอาไปทดสอบใหม่วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ Build Test Feedback Refine จนกว่าไอเดียของเรามันจะแข็งแรงแล้วก็ตอบโจทย์จริง
อ๋อ วนไปเรื่อย ๆ จนกว่าจะดี
ๆ ยอดจองก็พุ่งขึ้นมาเลยค่ะ
แค่เปลี่ยนรูปถ่ายเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ หรืออย่างโตโยต้ากับหลักการไคเซนที่เน้นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง อย่างตอนพัฒนารถครอบครัวรุ่นเซียนาเนี่ย ทีมงานก็ไปคลุกคลีกับครอบครัวจริง ๆ เลยนะ สร้าง prototype ห้องโดยสารจากโฟมให้ลองใช้งานดู จนเจอความต้องการเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะคาดไม่ถึง อย่างเรื่องการสื่อสารกับลูกที่นั่งเบาะหลัง หรือที่เก็บของที่หยิบง่าย ๆ แล้วก็นำไปปรับปรุงในรถที่ผลิตจริงค่ะ ที่น่าสนใจคือ Design Thinking เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องธุรกิจนะคะ เราเอาไปปรับใช้กับเรื่องส่วนตัวได้เยอะมากเลยเช่น วางแผนการเงินส่วนตัว ลองใช้ five Whys ถามตัวเองดูก็ได้นะ
อืม น่าลองครับ
หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ก็ลองหลาย ๆ วิธีแล้วดูว่าอันไหน work กับเราที่สุด หรือแม้แต่แก้ปัญหาความสัมพันธ์ ก็ลอง empathize มุมมองของอีกฝ่ายดูก่อน ทักษะสำคัญที่ต้องฝึกก็คือ ความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy ความอยากรู้อยากเห็นหรือ curiosity การทำงานร่วมกับคนอื่น collaboration ความคิดสร้างสรรค์ creativity และที่สำคัญมาก ๆ คือความอึดค่ะ ล้มแล้วลุกได้ resilience อะค่ะ
สรุปได้ว่า Design Thinking นี่เป็นเหมือนเข็มทิศเลยนะครับ ที่ช่วยให้เราหาปัญหาที่ใช่ก่อน แล้วก็พัฒนาไอเดียที่ตอบโจทย์ปัญหานั้น โดยมีคนเป็นศูนย์กลางจริง ๆ ผ่านกระบวนการที่ถึงแม้จะมีขั้นตอนชัดเจน แต่ก็มีความยืดหยุ่นสูง แล้วก็เน้นการเรียนรู้จากการลงมือทำจริง ทดลองจริง ทีนี้พอเราได้ไอเดียดีๆ จาก Design Thinking มาแล้วคำถามสำคัญต่อมาเลยก็คือ แล้วไอเดียนี้มันจะรอดจริงไหม ในโลกธุรกิจที่มันซับซ้อน มันทำได้จริงหรือเปล่า มันคุ้มค่าที่จะลงเงินลงแรงไหม นี่คงเป็นจุดที่การศึกษาความเป็นไปได้ทางธุรกิจ หรือ feasibility study เข้ามามีบทบาทสำคัญ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การศึกษาความเป็นไปได้ทางธุรกิจหรือ feasibility study เนี่ย มันคือกระบวนการเอ่อเหมือนตรวจการบ้านก่อนส่ง หรือเช็คความจริงอย่างละเอียดรอบด้านเลยค่ะทำก่อนที่เราจะตัดสินใจทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเงิน เวลาหรือแรงงานลงไปกับไอเดียนั้นๆ เพื่อประเมินว่าไอเดียธุรกิจที่เราปั้นมากับมือเนี่ย มันมีโอกาสสำเร็จมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีความเสี่ยงอะไรบ้างที่เราต้องระวัง หรือต้องเตรียมรับมือค่ะ
อ๋อ เหมือนการเปลี่ยนโหมดจากโหมดสร้างสรรค์ตอนทำ Design Thinking มาเป็นโหมดวิเคราะห์เพื่อความรอบคอบมากขึ้นนะครับ แล้วเวลาเราจะเช็คความจริงหรือทำ feasibility study เนี่ย เราต้องดูในมิติไหนบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ เราต้องเหมือนสวมหมวกนักวิเคราะห์ ห้า ใบค่ะ หรือมองใน ห้า มิติสำคัญ หนึ่ง คือด้านเทคนิค technical อันนี้ถามง่ายๆเลยว่าเราทำมันได้จริงไหม สอง คือด้านการตลาด marketing มีคนซื้อไหม แล้วเราจะขายให้เขาได้ยังไง สาม คือด้านการเงิน financial มันคุ้มค่าที่จะลงทุนไหม ตัวเลขต่างๆ มันไปรอดหรือเปล่า สี่ คือด้านความสามารถขององค์กร organizational capability ทีมเราพร้อมแค่ไหน มีศักยภาพพอที่จะทำไหม และสุดท้าย ห้า คือด้านการแข่งขัน competitive เราจะสู้กับคู่แข่งที่มีอยู่ในตลาดได้หรือเปล่า การศึกษาความเป็นไปได้ที่ดี ต้องพยายามตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ครบถ้วนที่สุดค่ะ
โห ต้องดู ห้า ด้านเลย
ใช่ค่ะ เริ่มที่ด้านเทคนิคก่อนนะคะ อันนี้คือดูเรื่องพื้นฐานเลย ว่าเราสามารถผลิตสินค้าหรือให้บริการตามไอเดียนั้นได้จริงๆ ไหม คุณภาพ มาตรฐาน การออกแบบมันโอเคหรือเปล่า อย่างถ้าจะทำรถยนต์ ก็ต้องมีการทดสอบทั้งในห้องแลบแล้วก็ทดสอบวิ่งบนถนนจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ครับ
หรือกระบวนการผลิตล่ะ ต้องใช้วัตถุดิบอะไร เครื่องจักรแบบไหน มีกระบวนการควบคุมคุณภาพที่ดีพอไหม รวมถึงเรื่องทำเลที่ตั้งก็สำคัญนะคะ เช่น ถ้าจะเปิดร้านอาหาร ทำเลในห้างสรรพสินค้ากับทำเลนอกห้างก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป เราก็ต้องดูว่าแบบไหนเหมาะกับธุรกิจของเราที่สุด
อืม เรื่องทำเลนี่ก็สำคัญจริง ๆ ครับ
ต่อมาคือด้านการตลาด อันนี้ก็สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คือต้องตอบให้ได้ว่ามีตลาดรองรับไอเดียของเราจริง ๆ ไหม ลูกค้าเป้าหมายของเราคือใคร เขาอยู่ที่ไหน เขาต้องการอะไร มีพฤติกรรมในการซื้อยังไง แล้วขนาดของตลาดมันใหญ่พอไหม ที่จะให้ธุรกิจเราอยู่รอดและเติบโตได้ แล้วเราจะสื่อสารกับลูกค้าและส่งมอบสินค้าหรือบริการของเราให้ถึงมือเขาได้ยังไง ตรงนี้ต้องคิดเรื่องกลยุทธ์ สี่ พี เลยค่ะ ทั้งเรื่องราคา pricing จะตั้งราคาสูงเน้นคุณภาพ หรือราคาต่ำเน้นปริมาณ ช่องทางการจัดจำหน่าย place จะขายตรงหรือผ่านตัวแทน และวิธีการส่งเสริมการตลาด promotion จะโฆษณา ทำ พี อาร์ ใช้พนักงานขาย หรือทำตลาดออนไลน์ รวมถึงอาจจะต้องมีการทำวิจัยตลาดหรือทดสอบตลาดในวงแคบๆ เพื่อยืนยันสมมุติฐานที่เรามีเกี่ยวกับลูกค้าและตลาดด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูต้องคิดเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องการผลิต การขาย การตลาด แล้วเรื่องสำคัญมากๆ อย่างเรื่องเงินเงินทองทองล่ะครับ อันนี้ต้องดูอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ด้านการเงินนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ ต้องประเมินให้ได้ว่าเราต้องใช้เงินลงทุนเริ่มแรกประมาณเท่าไหร่ ทั้งค่าสินทรัพย์ถาวรที่จับต้องได้อย่างเครื่องจักรอุปกรณ์ สถานที่ หรือที่จับต้องไม่ได้อย่างพวกสิทธิบัตรลิขสิทธิ์ แล้วก็สินทรัพย์หมุนเวียน พวกวัตถุดิบเงินสด แล้วเงินทุนเนี่ยจะมาจากไหน จะใช้เงินส่วนตัว หรือจะไปกู้สถาบันการเงิน หรือจะหานักลงทุนอย่าง Venture Capital ซึ่งแต่ละแหล่งทุนก็มีต้นทุนทางการเงินที่แตกต่างกันไปนะคะ เช่นดอกเบี้ยหรือส่วนแบ่งกำไร ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องวิเคราะห์ว่ามันคุ้มค่าที่จะลงทุนไหม ต้องลองประมาณการรายรับ รายจ่ายกำไรขาดทุน กระแสเงินสดในอนาคตดู คำนวณหาจุดคุ้มทุน break even point ว่าต้องขายได้เท่าไหร่ถึงจะไม่ขาดทุน และระยะเวลาคืนทุน payback period ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะได้เงินลงทุนคืนกลับมา ตรงนี้ต้องพยายามมองตามความเป็นจริงให้มากที่สุดนะคะ อย่าโลกสวยเกินไปค่ะ
ครับ การประเมินความพร้อมด้านการเงินนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ ไม่งั้นทำไปอาจจะสะดุดได้ และนอกจากเรื่องเงิน เรื่องคนในองค์กรเองนะครับ มีความสำคัญยังไงบ้างครับ
นั่นคือมิติที่ สี่ ค่ะ ด้านความสามารถขององค์กรหรือ organizational capability คือการหันกลับมามองที่ตัวเองหรือทีมของเรา ว่าเรามีคน หรือทีมงานที่พร้อมจะทำธุรกิจนี้จริงๆไหม มีบุคลากรเพียงพอหรือเปล่า แล้วทักษะความสามารถของพวกเขามันเหมาะสมกับงานที่เราจะทำไหม ต้องมีการวางแผนกำลังคนยังไง จะคัดเลือกคนแบบไหน ต้องฝึกอบรมอะไรเพิ่มเติม มีการสร้างแรงจูงใจที่ดีพอไหม แล้วตัวเราเองหรือทีมผู้บริหารเนี่ยมีความสามารถในการจัดการเพียงพอหรือเปล่า ทั้งเรื่องการวางแผน การจัดองค์กร การสั่งการ การนำทีม การควบคุมดูแลต่างๆ รวมถึงโครงสร้างองค์กรที่เราวางไว้มันเหมาะสมไหม คล่องตัวพอหรือเปล่า มีการแบ่งฝ่ายงานกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบชัดเจนไหม องค์กรที่พร้อมคือองค์กรที่รู้ว่าใครต้องทำอะไร แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
อืม ต้องดูความพร้อมภายในของเราด้วย
ใช่ค่ะ และมิติสุดท้ายที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือด้านการแข่งขันค่ะ competitive ต้องวิเคราะห์ว่าในตลาดที่เรากำลังจะกระโดดลงไปเล่นเนี่ย มีเจ้าถิ่นหรือคู่แข่งเดิมอยู่ไหม เขาแข็งแกร่งแค่ไหน มีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรบ้าง แล้วถ้าเราเข้าไปในตลาดเขาจะตอบโต้เรายังไง อาจจะลดราคาแข่งกับเราเลยไหม หรือออกโฆษณาออกแคมเปญใหม่ๆ มาสู้กับเรา
ต้องคิดเผื่อการตอบโต้ของคู่แข่งด้วย
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ต้องดูด้วยว่ามีผู้เล่นหน้าใหม่ที่มีศักยภาพจะเข้ามาแข่งกับเราได้ง่ายแค่ไหน มีอุปสรรคอะไรในการเข้ามาในตลาดนี้บ้างไหม barriers to entry เช่น อาจจะต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นสูงมาก ๆ หรือต้องมีเทคโนโลยีเฉพาะทาง หรือต้องขอใบอนุญาตที่มันยุ่งยากซับซ้อนอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้ามีอุปสรรคเยอะคู่แข่งใหม่ก็จะเข้ามาได้ยากหน่อย
ครบเลยนะครับเนี่ย ทั้งเช็คว่าเราทำได้จริงไหม เทคนิค มีคนซื้อหรือเปล่า การตลาด คุ้มทุนไหม การเงิน ทีมเราพร้อมไหม องค์กร และสุดท้ายจะสู้กับคู่แข่งได้ไหม การแข่งขัน เป็นการมองที่รอบด้านมากๆเลยครับ
ที่ดีและครอบคลุมทั้ง ห้า ด้านเนี่ย มันเหมือนการส่องไฟฉายไปรอบๆตัวเรา ก่อนที่เราจะตัดสินใจเดินเข้าไปในความมืดนะคะ มันช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น ลดความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นลงไปได้เยอะ แล้วก็ช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างมั่นใจมากขึ้น มีข้อมูลสนับสนุน ถ้าจะให้สรุปความสัมพันธ์ง่ายๆ อีกทีก็คือ Design Thinking ช่วยให้เราหาไอเดียที่ใช่ที่มันตอบโจทย์ความต้องการของคนจริง ๆ ส่วน Feasibility Study ช่วยทดสอบว่าไอเดียนั้นมันไปต่อได้จริงไหม ในโลกความเป็นจริงของธุรกิจ ทั้งสองอย่างนี้ทำงานเสริมกันค่ะทำให้เราไม่เพียงแค่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ยังสามารถทำให้ความคิดนั้นมันเกิดขึ้นจริง และยั่งยืนได้ด้วยค่ะ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึก สอง เครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking ที่เน้นความเข้าใจผู้ใช้เป็นหลัก เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ผ่านกระบวนการ ห้า ขั้นตอนที่เน้นการเรียนรู้ และปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา และการศึกษาความเป็นไปได้ทางธุรกิจ หรือ Feasibility Study ซึ่งเป็นการตรวจสอบไอเดียของเราอย่างรอบคอบและเป็นระบบใน ห้า มิติสำคัญ ก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนลงแรงไปจริง ๆ สิ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ กรอบคิดเหล่านี้มันไม่ได้ถูกสงวนไว้สำหรับบริษัทใหญ่ ๆ หรือสตาร์ทอัพเท่านั้นนะครับ แต่มันเป็นทักษะและกระบวนการที่จริง ๆ แล้วทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ ไม่ว่าจะแก้ปัญหาในที่ทำงาน วางแผนเรื่องส่วนตัว หรือแม้แต่ใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต มันช่วยให้เราตั้งคำถามที่ถูกต้อง ทดสอบสมมติฐานที่เรามี แล้วก็มองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลยครับ ช่วยลดความเสี่ยงในการตัดสินใจผิดพลาดไปได้เยอะเลย
ใช่เลยค่ะ และถ้าจะให้ทิ้งท้ายให้ลองไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ นอกเหนือจากการประเมินความเป็นไปได้ในมิติต่างๆ ที่เราคุยกันไป ซึ่งส่วนใหญ่มันอาจจะดูเป็นเรื่องที่จับต้องได้เป็นเหตุเป็นผล ลองคิดดูว่ามันอาจจะมีความต้องการที่ซ่อนเร้น ห ลึกๆของผู้ใช้หรือสมมุติฐานแปลกๆเกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาที่การวิเคราะห์แบบเดิมๆอาจจะมองข้ามไป เพราะว่าเอ่อในตอนแรกมันอาจจะดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย แต่ถ้าเราสามารถใช้กระบวนการอย่าง Design Thinking ไปขุดค้นพบมันเจอ แล้วก็ตอบสนองความต้องการนั้นได้จริง ๆ มันอาจจะนำไปสู่นวัตกรรมที่เปลี่ยนเกม หรือพลิกโฉมอุตสาหกรรมไปเลยก็ได้นะคะ ชนิดที่การศึกษาความเป็นไปได้ทางธุรกิจแบบมาตรฐาน อาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะคะ
เป็นคำถามที่ท้าทายแล้วก็เปิดมุมมองใหม่ให้เราได้ขบคิดต่อจริง ๆ ครับว่า เราจะมองหาสิ่งที่มันซ่อนอยู่เหล่านั้นเจอได้ยังไง ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการมาร่วมสำรวจและเจาะลึกสองแนวคิดนี้ด้วยกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ